และในวันนี้ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับรายละเอียดสกิลหรือว่าโมเดลต่างๆของตัวละครตัวใหม่เดือนหน้าของทาง One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะฮะตอนนี้ก็มาแบบจะหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัวละครระดับ UR ตัวนี้บอกเลยว่าน่าสนใจสุดๆสาเหตุก็เพราะว่าตัวละครตัวใหม่ตัวนั้นมันเป็นตัวละครตัวใหม่จริงๆที่ไม่ได้ย้อมแมวมาเลยนะครับในส่วนนี้ตื่นเต้นแบบสุดๆและเห็นชะตามาแว่วๆว่าตัวละครที่จะโดนแก้ทางหรือว่าโดนแทนที่นั่นก็คือเจ้าตัวเจนอสระดับ UR บวกในส่วนนี้สายเทคนิคตก meta แน่นอนครับผมเพราะว่าเขาจะเอาสีแดงลงสู่สนามจำนวน 2 ตัว เอาเป็นว่ารายละเอียดสกิลของน้องแมวจะเป็นแบบไหนเพื่อนๆติดตามรอรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในซูเปอร์จีนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้านี้นะครับและตัวละครตัวใหม่ตัวนี้จะมาเป็นตัวละครตัวใหม่จริงๆที่จะอยู่ในระดับ UR บวกตัวที่ 5 ของภายในเกมและเป็นตัวละครปีศาจอีกด้วยนะจ๊ะเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดอะไรมากเรามาดูเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่ตัวนั้นนั่นก็คือเจ้าตัวเนียนนะครับผมเนียนเนียบเนียนเนียบเนียนหรือว่าน้องแมวเหมียวนั่นเองครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครตัวนี้จะมาเป็นตัวละครระดับ UR บวกสายปีศาจอย่างที่บอกไปและร่างต้นของเขาไม่จำเป็นต้องมีนะครับตัวละคร UR บวกทุกตัวไม่จำเป็นจะต้องมีร่างต้นอะไรใดๆทั้งสิ้นหากเป็นตัวละครตัวระดับ UR บวกปุ๊บเราใช้แค่เศษหินแดงนะครับมุมขวาล่างนะครับจำนวน 4 เม็ดและลูกแก้วตัวละครตัวใหม่ของเขาจำนวน 1 เม็ดเมื่อเรามีครบแล้วเราก็มาทำการรวบรวมผสมนะครับกลายเป็นตัวละครตัวใหม่ระดับ UR บวกนะตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวละครระดับ UR บวกจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเดือนหน้าเช่นเดียวกันนั่นก็คือเจ้าตัวเจนอระดับ UR บวกในส่วนนี้ใครที่อยากได้เตรียมตั๋วรอไว้ได้เลยนะครับผมจำนวน 180 ตั๋วดำได้รับการันตีอย่างแน่นอนต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสกิลกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับรายละเอียดสกิลนะตรงนี้จะเป็นรายละเอียดสกิลแบบคร่าวๆเนื่องจากตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์หลักที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดลองหรือเซิร์ฟ beta นะครับเพื่อทดลองสกิลอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อมันทำการอัปเดตเข้ามาในเกมอาจจะถูกปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปก็เป็นได้ อย่างแรกเจ้าตัวแมวเหมียวตัวนี้จะทำการโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผมด้วยความเสียหาย 120% อันนี้จะเป็นการโจมตีแบบปกติ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสกิล ultimate ไม่จำเป็นต้องใช้ลูกไฟเลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆนะเจ้าตัวน้องแมวเหมียวจะทำการโจมตี combo 4 ครั้งนะครับใส่เป้าเดี่ยวเนี่ยอยู่แถวหลังนะครับความเสียหายแบบโดยตรงพิเศษอยู่ที่ 500% ต่อมาก็จะทำการโจมตีทะลุการหลบหลีกแบบพิเศษไปด้วย 45%แล้วก็อัตราที่ไม่ติด critical อีก 45%รวมไปถึงเพื่อนภายในแถวเดียวกันของเขาก็ยังจะได้รับ buff การเพิ่มความเร็วไปอีกด้วยนะครับซึ่งจะเป็นความเร็วพิเศษอยู่ที่ 94%และภายใน 6 turn แรกเมื่อเรา ulti ไปแล้วฝั่งศัตรูจะติดสถานะเสน่ห์แบบพิเศษไปอีกด้วยนะครับผมในส่วนนี้ผมขอพูดแบบคร่าวๆละเอียดย่อๆแบบนี้ไปเลยนะและสำหรับสถานะเสน่ห์พิเศษนะตรงนั้นซึ่งคาดว่าจะคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวพุริพุริ Prisoner SSR บวกตัวนี้แบบเป๊ะๆเลยนะจ๊ะแต่ของเจ้าตัวพุริพุริ Prisoner SSR บวกถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นสถานะเสน่ห์แบบปกตินะครับแต่ไอ้เจ้าตัวน้องแมวเหมียวเมื่อกี้มันเป็นแบบพิเศษเพราะฉะนั้นความสามารถอาจจะดูดีมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้ต่อมาจะเป็นในเรื่อง Passive Skill ติดตัวนะครับในส่วนนี้อย่างแรกก็จะมีการเพิ่ม HP ถาวรแล้วก็จะได้รับเอฟเฟกต์การหลบหลีกแบบพิเศษมาทันทีนะครับผมจำนวน 60% ต่อมาเมื่อเริ่มทำการต่อสู้นะครับเขาจะทำการลบเอฟเฟกต์การเพิ่มความเสียหายจากการกดดันและลดค่าความเสียหายจากแรงกดดันของฝั่งศัตรูทั้งหมดไปด้วยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้มันเอามาแก้ทางเจ้าตัวทัตสึมากิระดับ UR บวกนั่นเองโอ้โห ทัตสึมากิเพิ่งมานะครับผมแล้วมันเป็นตัวละครที่ damage แรงด้วยนะพอไปเดือนหน้าปุ๊บไอ้เจ้าตัวแมวแก้ทางเลย มันแก้เร็วเหลือเกินครับแถมยังมีการป้องกันสถานะเสน่ห์พร้อมกับเสน่ห์แบบพิเศษแล้วก็จะมีในเรื่องของการหักลูกไฟไปด้วยนะครับผมจำนวน2หน่วยภายในระยะเวลา5 turn แรกแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมความสัมพันธ์กับตัวละครประหลาดอันนี้มีเอฟเฟกต์ใหม่เพิ่มเติมมาโดยรวม skill หลักของตัวละครประหลาดถูกเปิดใช้งานพวกเขาจะสามารถถูกพิจารณาว่าเป็นตัวละครอื่นๆที่ขาดหายไปในปัจจุบันได้ทุกประเภทเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้น่าสนใจว่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมตีความหมายไม่ผิดเขาอาจจะหมายถึงไอ้สีตรงนี้หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจนะครับผมไอ้สีที่มันจำเป็นตรงคอเนี่ยแหละสมมุติว่าทีมของเรานะครับผมจำเป็นต้องใส่สีเหลือง1สีแดง1สีม่วง2แต่ถ้าเกิดเราเล่นสีแดงที่เป็นฝ่ายปีศาจแล้วมันดันทับตำแหน่งกันอย่างเช่นใส่แดง2ม่วง2สีเหลืองเราไม่มีไอตัวละครที่เป็นสีแดงปีศาจของเราเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนประเภทไปเป็นสีเหลืองแทนนะครับผมเพราะว่าเราขาดสีเหลืองอยู่ในทีมนั่นเองอันนี้คือน่าสนใจเว้ยน่าจะใช่นะเพราะฉะนั้นตัวละครบางตัวอาจจะยังไม่โดนแทนที่หรือไม่ตก meta ไปก็เป็นไปได้เอาเป็นว่าเราสามารถจัดปีศาจได้แบบเน้นๆเลยนะครับผมโอ้โหคือในส่วนนี้น่าสนใจเดี๋ยวรอดูในเกมว่ามันจะเปลี่ยนประเภทไปตามที่ผมคิดแบบนั้นจริงๆหรือไม่นะไอเรื่องแก้ทางทัศมกิระดับ UR บวกเนี่ยบอกเลยว่าโคตรห่วยเพราะว่าไอตัวละครตัวนี้มันเพิ่งมาโดนแก้ทางซะแล้วโอ้โห หัวจะปวดเลยผมแล้วดูการปั้น status ซะก่อนโอ้โหจัดเลเวล3เต็มเหนียวซะด้วยสิ เละเลยฮะส่วนสุดท้ายนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียด skill passive ปลุกตื่นขั้น UR บวกในส่วนแรกก็จะเป็นในเรื่องของการ buff speed ให้กับตัวละครของตัวมันเองนะครับผมจำนวน 46% ถ้ามาเทียบกับเจ้าตัวโซนิกระดับ UR นะครับในส่วนนี้เจ้าตัวแมวเหมียวมันเร็วกว่าเยอะแต่ในเรื่องของการ buff ความเร็วให้เพื่อนร่วมทีมอันนี้ 94% เช่นเดียวกันต่อมาเจ้าตัวน้องแมวเหมียวจะทำการเชื่อมจิตวิญญาณนะครับหรือว่าเชื่อมพลังนะครับให้แก่พันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเป็นระยะเวลา 6 turn และหลังจากน้องเหมียวเหมียวใช้ skill พันธมิตรที่มี life link จะเริ่มทำการใช้งานการแสวงหาค่าธรรมเนียมด้วยค่าพลัง skill จำนวน 80% สูงสุด 1 ครั้งต่อ 1 turn ในส่วนนี้จะเป็นสถานะใหม่ทั้ง 2 อันเลยนะครับผมต่อมาเราก็ต้องมาดูคำอธิบายกันสักนิดนึงนะครับผมเอาแบบคร่าวๆที่ผมเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเชื่อมจิตอยู่แล้วเพื่อนยังไม่ตายเจ้าตัวแมวก็จะไม่ตายไปเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนที่เชื่อมจิตของเรามันตายนะครับเจ้าตัวแมวก็ยังไม่ตายอยู่ดีเพราะว่าการเชื่อมจิตตรงนี้จะถูกโอนไปให้กับตัวละครตัวอื่นๆที่อยู่ภายในทีมของเรา แล้วก็การโอนการเชื่อมจิตนะตรงนี้จะสามารถโอนได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องสถานะของการโจมตีอะไรนะแสวงหาค่าธรรมเนียมอะไรเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีแบบใช้ skill นะครับผมแล้วก็มีการรักษาแบบกลุ่ม เพื่อไล่ล่าเป้าหมายแบบสุ่ม โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานลูกไฟอีกด้วย อารมณ์ก็เหมือนกับว่าเรา ulti ฟรีๆนั่นแหละครับประมาณนั้นแต่จะมีการในเรื่องของการรักษาเข้ามาด้วยนะครับก็อาจจะฟื้นฟูเลือดได้ ในส่วนนี้ก็ต้องรอลุ้นภายในเกมอีกทีนึงว่าจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือไม่นะ และนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของไอ้เจ้าตัวน้องแมวเหมียวระดับ UR บวกตัวนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้เข้าใจอะไรในส่วนตรงไหน สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าผมไปแปลรายละเอียดมามากกว่านี้ผมเองก็อาจจะตอบกลับคอมเมนต์ให้ หรือว่าถ้าจะให้ดีนะรอตัวละครตัวนี้เข้าเกมมาปุ๊บผมจะทำการ Review ตัวนี้แบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่มีภาพประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตี ultimate การโจมตีเป้าหมายปกตินะครับการโจมตีการใช้ passive หรือการใช้งานของการเชื่อมตรงเชื่อมจิตอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวจะมีมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้หรือว่าคลิปนี้รับชมกันไปแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับในเรื่องของรายละเอียด skill ต่างๆเนาะและก็สุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน